ครับก็เริ่มต้นที่ถนนเจ้าคุณทหารนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้เป็น ถนนเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับ ผมมาอยู่ร้าน P&N นะครับ ไม่มาไม่ได้ร้านนี้นะครับ ของมือสอง สินค้ามือสองนะครับ ด้านหน้าตอนแรกผมเข้าใจว่าตรงเนี้ยเป็น เครื่องเสียงมือสองที่เป็น
ค่อนข้างสูง
เครื่องเสียง PA นะครับ แต่จริงๆแล้วร้านเขามีหลากหลาย
นานๆแล้วร้านก็ต้องปิด
ร้านเขามีหลากหลายมากนะครับ คือ
ค่าผ่อนลบผ่อน
ไม่ได้เฉพาะเครื่องเสียง PA นะครับ ด้านหน้า เดี๋ยวต้องคุยกับเจ้าของร้านนะครับ วันนี้เป็น ร้าน P&N นะครับ โอเค สวัสดีครับผม
โอ้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับตอนแรกเข้าใจว่าร้านเนี้ย คือเป็นร้านเครื่องเสียง เขาเรียกอะไรอะลำโพง PA อย่างเดียว
อ๋อครับผม
หมายถึงเป็นลำโพง แนว เหมางานเหมาจากห้องอาหาร
ครับผม
จริงๆแล้วด้านหน้านี้จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
พีครับข้างหน้าจะเป็นพีล้วนๆเลยครับผมด้านหน้าจะเป็นพี
ใช่ใช่แล้วก็ ผมก็เลยคิดว่ามีแค่นี้ไงแต่จริงๆแล้วด้านในเราเป็นโกดังนะ
อ๋อ ครับอันนี้มาใหม่
ต้องบอกว่า
ยามาฮ่าชุดใหญ่
เป็นโกดังเดี๋ยวมาดูนิดหนึ่งวันนี้ขอถามราคาหน่อย
ได้ได้ครับผมครับผมครับยินดีครับ
นะ คือร้านเราแรก ๆเลยก็คือ เป็นเครื่องเสียงแนว PA
คือแรกๆเลยก็คือเริ่มจากเครื่องทั้งเครื่องเสียงบ้านทั้งพีมาเลยครับเริ่มต้นมาด้วยกันเลยครับผมครับ
ก็คือเป็นเครื่องเสียงที่เหมาจาก
เหมาจากร้านอาหารเหมาจากคนที่ว่าเก็บสะสมหรือว่าคนเลิกเล่นในประเทศเรานะครับไม่ได้เปิดตู้
อ๋อ อ
ก็คือ๋ซื้อในประเทศบ้านเราเลยครับ
อ คือซื้อทุกที่ที่เขาติดต่อมา
ซื้อทุกที่ที่เขาติดต่อมาครับผมซื้อทั่วประเทศครับผม
โอ้โห เป็นไงผลตอบรับดีไหมลงยิ้มไป
ผลตอบรับดีมากครับผมดีมาก
ดีมากนะ
ครับผม
คือวันนี้มีคนบอกว่าอยากให้แจ้งราคาให้ดูหน่อยในอย่างด้านหน้าผม
อ๋อได้ได้ครับ
อันนี้เป็นของยามาฮ่าเนี่ย
นี่ของยามาฮ่าครับผมครับ
เมาจากไหนมาเนี่ยเอาครับ
อันนี้ของเซ็นทรัลพระราม2ครับผม
เซ็นทรัลพระราม2
ใช่ครับผมที่ว่าเขาจัดเจ็ดสีคอนเสิร์ตนะครับผม
อ๋อเป็นอันนี้เป็นของเจ็ดสีคอนเสิร์ตเลยเหรอโอ้โห
ครับชุดใหญ่เลยครับผมครับ ที่เขาออกงานอีเวนท์ที่เซ็นทรัลพระราม2
ทั้งหมดนี้กี่ใบทั้งเซ็ต
อันนี้นี่มี6ใบครับผม
อันนี้เป็นลำโพงแนวไหนเนี่ย
อันนี้เป็นลำโพงแนว active ครับที่มี power ในตัว
อ๋อ
ซื้อใหม่จะแพงมากครับตรงนี้
เป็นยามาฮ่านะ
ครับ
แล้วอย่างนี้ถ้าเราขายยังไง
อันนี้เราขายอยู่ใบละ45,000ครับผม
ใบละ45,000 โอ้นี่
ซื้อใหม่ใบแสนกว่าบาท
โอ้อันนี้ใบเป็นแสนเหรอ
ใบแสนกว่าบาทครับผม
โอ้โห
ครับ
ไม่ธรรมดานะ
ครับอันนี้ตู้ sub อยู่ใบละ35,000ครับผม
เดี๋ยว ขอดูหน่อย
ครับได้ได้
อันนี้นะครับของยามาฮ่านะครับผม
อันนี้ใบละ45,000
ใบละเท่าไหร่ครับ
45,000ครับผม
45,000นะครับใบละ45,000นะครับลำโพง
ครับผม
active ใบละสี่
อันนี้ใบละ35,000
อันนี้35,000นะครับ
เป็น sub active
เป็น sub active นะครับของยามาฮ่านะครับ
ครับผม ครับ
โอ้โหใบละสี่นี่นะครับท่านผู้ชมด้านหน้านี่นะ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูหน่อย
ถือว่าสภาพใหม่มาก
สภาพใหม่กิ๊บเลยนะครับ ในด้านหน้านะ ราคาขนาดมือสองก็เนี่ย
<laughs> ซื้อใหม่แพงมากครับขายไปหลายใบแล้ว
เออ ของขายไปหลายใบแล้วเหรอเห็นอย่างนี้แล้วพี่ตรงไหนอีกเอาเดินเดินแนะนำหน่อย
ครับผม อันนี้เพิ่งเข้ามา แต่อันนี้ลูกค้าจ่ายตังค์ไปแล้วครับขายไปแล้วเมื่อกี้
อ๋ออันนี้ JBL นะครับ JBL นะครับตัวนี้
ครับ JBL แท้
ตกไปยังไง
นี่ขายราคาส่งให้พ่อค้าไปขายต่อครับผม
ครับผม
ครับ
ถ้าราคาขายจริงแล้วขายยังไง
ถ้าราคาขายก็ประมาณคู่ละ35,000ครับ
คู่ละ35,000นะครับของ JBL
เป็นถ้าของแท้นะครับผม
ของแท้แน่นอนนะ
ครับแท้แน่นอน
โอ้โหดี
นี่จะเป็น Bose
โบ๊ท
ครับ
เดี๋ยว
ผม Bose
ขอ
sub Bose ครับ
ก็เป็นงานตอนนี้ก็คืองานเหมามาเหมือนกันใช่ไหมครับ
อันนี้จะเป็นของแบรนด์หน่อย
ใบเท่าไหร่
อันไหนครับ
โบ๊ท
อันนี้2 ใบ 60,000ครับผม
คู่ละ60,000นะ
<laughs> จะมีกลางแหลมด้วย
โอ้มีคือมีครบใช่ไหมครับ
ใช่ครับถ้ากลางแหลมด้วยก็ประมาณ120,000กลางแหลม4 ใบครับอันนี้ซื้อใหม่หลายแสนอันนี้ของใหม่ใบละแสนกว่าบาท
ตัวเนี้ยนะครับ
ครับของใหม่ใบละแสนกว่าบาท ใบละแสนได้เลยครับผมลองดูได้
เนี่ยครับท่านผู้ชมต้องบอกว่า งานเขาคือไม่ใช่ว่า PA แบบกระตอกกระแตกนะ
อันนี้ก็
เป็นของคุณภาพ
ไดนาคอร์ดเยอรมันแท้
อันนี้ของเยอรมันแท้เลย
ครับนี่ติดจองไปแล้ว
อันนี้ก็จองไปแล้วครับถ้าขายยังไงเนี่ย
ครับจองไปแล้ว อันนี้มันไม่สมบูรณ์คือเราที่ร้านเราไม่ได้ซ่อมขายซื้อมาขายไปอันนี้คือเขาเก็บไว้นานแล้ว มันไม่สมบูรณ์ก็เลยขายราคาไม่สมบูรณ์ไป30,000 กว่าบาทพร้อมตู้ sub ด้วยครับผม
ถ้าราคาใหม่ๆเท่าไหร่อย่างเงี้ย
อันนี้เป็นแสนครับต่อใบ
โอ้
ครับ <laughs> มันเป็น power ในตัวเหมือนยามาฮ่านี่แหละครับ
อ๋ออันนี้เหมือนลำโพง active เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ active ใช่ใช่
อ๋อมี power ในตัวนะครับ
ครับผม
แล้ว
นี่ตู้ sub
อันนี้ออเดอร์6นะ
order 6ครับ ข้างหน้าก็จะเป็นแนวกลางแจ้ง
ครับผมด้านหน้ากลางแจ้งนะครับก็คือ
power mix
นี่ดูพวก อย่างนี้เท่าไหร่ครับอย่าง power อย่างเงี้ย
power ตัวนี้ก็ตัวละ 5,000 กว่าบาทครับผม
ครับผม
ครับ
5,000 กว่านะครับ
นี่จะเป็น power mix ที่หาค่อนข้างยากประมูลของหลวงมา
อ๋อนี่เหรอ
ครับ
ของยามาฮ่านะ
ขายไปแล้ว3 ตัวเหลือตัวเดียว นี่ตัวละ 11,500
ตัวนี้ 11,500 นะครับผมของยามาฮ่านะครับท่านผู้ชม
ติดจองไปแล้ว
อันนี้อ๋ออันนี้จองไปแล้วเหรอ
รุ่นเดียวกันครับผมใช่ใช่
โอ้ อันนี้ประมูลมาจากตรงไหนครับ
ครับ ของหลวงครับอันนี้ของประมูล <laughs> ของหลวงของหลวงใช้ของดี
ของหลวง <laughs> คือ โอ้ยผมเห็นคือผมบอกตรงๆเลยตะลึงมาก
ครับผม
มารอบแรกไม่ได้เข้าไปดูขนาดนี้นะ
<laughs> ครับผม
มารอบสองรู้สึกว่าข้างหน้าเขาอ่ะเป็นลำโพงเป็นเครื่องเสียงแนว
กลางแจ้ง
เหมือนห้องอาหารม่านแต่ว่าไม่ใช่ว่าไปเหมา
ครับ
กระจอกกระจ่อยมานะมีแต่ของแบบเกรดดีนะเลย
ใช่ครับคือ
โบ๊ทอย่างนั้นอ่ะ
ครับ
โอ้โห
เครื่องเสียง โรงละครแห่งประเทศไทยก็ซื้อมาทั้งหมดนะครับผม
โอ้โห
ครับ แล้วก็ศูนย์เศรษฐกิจใจที่เขายุบทั้งหมดนะครับก็คือซื้อมาทั้งหมด
ก็คือ
ผมเป็นคนซื้อเองครับ
โอ้โห อยู่ต้องบอก
<laughs> หลายล้าน <laughs> ครับผม
โอ้โหอย่างนี้ไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดาท่านผู้ชม
ครับ เด็กบ้านนอกเด็กบ้านนอกครับผม
เด็กมันนอกไม่ธรรมดาแล้วนะคนที่ไหนนะ
<laughs> คนชัยภูมิครับผม
โอ้ชัยภูมิเก่งขนาดนี้โอ้สุดยอดแล้ว
ครับ ลูกเจ้าพ่อพญาแลครับผมครับ
อ๋อครับผมครับ ลูกเจ้าพ่อพญาแล
<laughs> ครับผมครับ
โอ้โหสุดยอดสุดยอดนะครับ
มา
แล้วก็ด้านในเดี๋ยว
ครับผมนี่ก็จะเป็นของใน ทั้งหมดครับนี่แหละคือเราเอามาจัดใส่เรียงให้มันดูดี
โอ้
EQ
มี EQ นะครับ
พวกนี้อาจจะมีตามสภาพบ้าง ถ้าราคาลองได้ ราคาตามสภาพได้ครับที่ร้านมีทั้งราคาส่งราคาพ่อค้า
เพราะว่า ที่ร้านเราไม่ได้รับเอามาซ่อมขาย
ไม่ได้ซ่อมขายครับ ไม่ครับผมคือ
ก็คือสภาพยังไงก็อย่างนั้นโอ
ครับผมไม่มีซ่อมขายไม่มีหมกเม็ดแน่นอนครับผม
้
เสียขายเสียดีขายดี
อ๋อนะครับแต่ส่วนมากก็จะเป็นของดีนะ
ครับส่วนมากจะเป็นของดี 70-80% ครับ
เพราะว่าเรา
ถ้าเสียก็คือเสียแบบว่าเขาเก็บนานอะไรประมาณนี้
อ๋อแต่ส่วนมากเสียก็จะเป็นของดีทั้งนั้นแหละ
ครับก็คือเป็นของดีครับผม
ของดีอุ๊ของดีที่เขาเก็บมานานอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ ใช่ใช่ครับประมาณนั้นคือมันจะอยู่ในแหลกมาอย่างดีทุกตัวอะไรประมาณนั้น
ครับด้านหน้า ครับผม
อย่างนี้ของใหม่ก็แพงมาก
ไม่ผมดู อยากให้ดูอันนี้คือ
EV ครับผม
EV นะครับ
ครับ เราขาย4ใบขายอยู่50,000 บาท
อันนี้4ใบนะครับ
จะแพง
มีทั้งหมด4ใบนะครับของ
ครับ 4ใบ
E ตัวนี้ขายอยู่เท่าไหร่นะ
50,000 บาทครับ4ใบ <laughs> ครับผมครับบอกได้เลยครับ
ลูกค้าอยากรู้ราคานะ อันนี้เป็นของอะไรครับ
อันนี้เป็น
PS
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
Nexo เหรอ
Nexo แต่เป็น Nexo เกรด A ครับตัวนี้ไม่ใช่แท้ของแท้เพิ่งขายไป6ใบให้เพิ่งขายไป8ใบ
อ๋อครับ
อันนี้คู่หนึ่งก็12,000ครับผมครับ
12,000นะครับ ราคา
เสียงดีมากตัวนี้ ครับ
นะครับ นี่ข้างในเดี๋ยววันนี้เราก็จะเดินดูข้างในนะ
ได้ได้
ต้องบอกว่ามันเป็นอันนี้เป็น แนว ในบ้านใช่ไหม
เป็นตัวนี้ก็จะเป็น
เขาเรียกอะไร
PA ด้วยครับแต่ถ้าเถิบเข้าไปข้างในก็จะเป็นแนวในบ้าน
อ๋ออันนี้
ที่ PA ล้วนๆเลยครับผม
ยังเป็น อ๋ออันนี้ยัง
PA เข้ามาถึงนี่เลยครับ
PA อยู่นะ
แต่ว่าแบบคือของมันเยอะมันเลยไม่ค่อยได้จัดเป็นระเบียบเรียบร้อยเท่าไหร่
ครับผม
ครับ
นี่ PA นะท่านผู้ชม
นี่ครับ PA ทั้งนั้นเลยครับผมครับ พวกนี้ก็จะเป็นแบบว่าเวลาพ่อค้าเข้ามาเขาจะยกไปทีละ5ตัว6ตัวแล้วก็เก็บไปให้ราคาพ่อค้าครับ
ครับผม
ใครสนใจมาตัดที่ร้านได้ครับผมครับ
ครับผมนะ
เต็มครับ
เนี่ยวันนั้นมาเดินดูคนบอกว่าน่าจะบอกราคาโอ้มันเยอะมากนะ
ครับเยอะๆครับผมก็อยากติดราคาอยู่เดี๋ยวมันยังติดไม่ไหว
ผมจะบอกยังไงเนี่ย
เดี๋ยวขอเป็นปีหน้าทำร้านตรงนั้นใหม่ก็จะจัดเรียงให้อย่างดีครับผมครับ
<laughs> ก็ เดี๋ยว เรามาคุยกันดีกว่านะเรามาคุยกันดีกว่าเพราะว่าบางทีมัน
ได้ครับผม ครับผม
ของมันเยอะเกินไงนี่อย่างพวก JBL เนี่ยโอ้สวย
ใช่ใช่เยอะจริงๆครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ JBL แท้ล้วนๆครับ
เดี๋ยวผมขอดูหน่อย โอ้โหแบบ
นี่ครับนี่
มันขุมพลังเขาเรียกว่า
อย่างเงี้ยตัวละหมื่นตัวละหมื่น
เนี่ย
ครับ
ตัวละหมื่น
ครับ JBL ครับ อันนี้ ลูกค้าคุณพจน์เลยให้ตัวละหมื่นขายตัวละหมื่นกว่า
ครับ JBL นะครับ
JBL 626ถ้าใครชอบงานแท้งานแบบดั้งเดิมก็ตัวนี้เลยครับผมครับ
คือเราไม่ได้มาแต่งมาอะไรเลย
ไม่ครับไม่มีตกแต่งอะไรนะเสียขายเสีย
อยากได้ของดีของแท้นะต้องมา
คือพ่อค้ามาก็คือได้ราคาอย่างเงี้ย Bose อย่างเงี้ยครับเป็น controller Bose
ตัวนี้ยังไงครับ
ตัวนี้ตัวละ 3,500 ครับผม
3,500
ซื้อใหม่ก็หลายตังค์ 3,500 อย่างนี้ตัวละ 6,000 ครับผม Altec ของเยอรมันครับผม เยอรมันแท้เลยครับ
เนี่ย
ครับ
คือมีแต่แบรนด์ดีๆเท่านั้นนะ
อย่างเงี้ยครับ
อ๋อได้เชิญเลยค่ะ
ก็ EQ นะครับก็จะมีหลากหลาย
โอ้เดี๋ยวขอ ช้าๆหน่อยของ NPE นะครับ
ครับ NPE อันนี้ไม่แพงครับอันนี้ไม่แพง ครับ นี่เป็นของที่มาจากโรงละครในประเทศไทยก็จะเป็นยี่ห้อพวกนี้เลย
อันนี้จากโรงละครเหรอครับ
ใช่ใช่ครับแต่เหลือแค่ตัวสองตัว
โอ้โห
แพง
อยากให้มาดูมากเลยมีลูกค้ามาดูบ้างไหมครับนี่
เยอะเยอะครับผม
เพราะว่าของบางทีมันเยอะจริงๆครับลูกค้า
เยอะจริง
คือผมอยากให้มาดู มากกว่านะจะได้เห็นว่ามีอะไรบ้างนะ
ๆแอมพวกนี้ ใช่ครับผม
วันนั้นรู้สึกทำไปกี่คลิปอะคลิปเดียวเหรอ
ทำไปหลายคลิปเหมือนกัน
โอ้วันนี้น่าจะหลายคลิปนะ
เพราะว่ามันมีในห้อง hi end ด้วย <laughs> เยอะอยู่
ไม่อยากให้คนเห็นไงก็เลยต้องทำได้หลายคลิปหน่อย
ครับผม ได้เลยครับ
วันนี้น่าจะต้องหลายคลิปนะเพราะว่าจะต้องเจาะลึกนิดนึงนะครับ
ครับ
เพราะว่าด้านหน้านี้ก็คือเป็นอันนี้ก็เรียกว่า PA นะ
PA ครับผม PA
ก็ยังเป็น PA อยู่นะ
มันเป็น PA อยู่ครับ
นี่ นะครับ สนใจเอาไปขายต่อนะท่านผู้ชม
อันนี้ก็คือในห้องประชุมที่ว่า TOA ที่ว่าของหลวงเขาใช้กันเยอะๆที่ว่าเสียงตามสายแอมไลน์โวลต์อะไร
นี่ อ๋อเนี่ย
ครับ
ของ
TOA ครับ
TOA นะครับ
พวกนี้เบิกใหม่แพงมาก ก็มีคนเอาไปติดโรงเรียนติด
อ๋อนี่มัน
วัดติดสุเหร่า
อ๋อนี่มันสำหรับกระจายเสียงใช่ไหมครับ
กระจายเสียงใช่ใช่ครับ
โอ้โหนี
จะเป็นตั่วใหญ่
โอ้โห
ครับ
ดีเลยเนี่ย ถ้าตัวยังไงครับตัวนี้
ตัวนี้ตัวละ 5,500 ครับผม
5,500 นะ
5,500ครับพิเศษเลยตัวละ
อ๋อ
5,500 ถ้ารับหมดก็ไม่ถึงครับผม
โอ้
ราคาพิเศษ
<laughs> นะครับ
<laughs> เน้นขายจำนวน
ครับผม
ครับ
นี่ก็โบส
นี่ Bose ครับอันนี้ Bose มันจะเป็นเซตของเขาอยู่ข้างใน
อ๋อ
ครับ
ครับผม
แต่ตัวอย่างนี้อย่างเดียวเราก็ขายนะเพราะว่าเราได้เกินจำนวนมาเยอะ
อ๋อ
ตอนนี้คือเซตมันไม่ครบเราก็เลยขายแยกครับผมตัวหนึ่งก็ 3,000 กว่าบาท ประมาณครับซื้อใหม่เป็นหมื่นหลายๆบาท
ครับผม ราคาแรกๆหลักหมื่นหลักแสนก็มี
ใช่ใช่ใช่ครับผมครับ
เราก็ขายต่ำลงมาอีก
ใช่ครับครับขายต่ำลงมาเยอะครับผม
นิดนึงนะ ครับผมต่อมาเป็นยังไงบ้างครับ
นี่จะเป็นพวกเริ่มเป็น home use แล้วครับพวกเครื่องเสียงฟังในบ้าน
เออ
เครื่องเสียงวินเทจครับ
แล้วมันมายังไงพวกเนี้ย
อันนี้ก็คือซื้อจากบ้านคนที่เคยเล่นเคยสะสมอะไรเงี้ยครับผมครับ
โอ
ในบ้าน้เราผมไม่ได้เปิดตู้ญี่ปุ่นของเราจะเป็นไฟ220
อ๋อธรรมดาธรรมดาถ้าผมไปถ่ายตามร้านส่วนมากเขาจะไปเอาตามโกดัง
220 คือ ใช่ครับโกดังก็ใช่ใช่ของผมไม่มี
ไปเปิดตู้อย่างเงี้ย แต่ของเราคือเอาตามที่คนที่เคยเล่นโอ
คนที่เคยเล่นครับคนที่เคยเล่นคนที่เคยสะสมครับครับ
้นี่ อ๋อมันก็เลยเป็นแบบของที่มัน
ครับของบ้านเราเลยใช่ใช่ครับ
เกรดคุณภาพ อันนี้ใช้ไฟบ้านเราเลยใช่ไหม
220 80 90%ครับผม
ครับผม
มันจะบอกเลยว่าขึ้น108นี่จะเป็น220ทั้งหมดอยู่แล้ว
ครับผม
ครับ ถ้าญี่ปุ่นจะเป็นขึ้น90นะ
อืม
ครับถ้าอย่างเงี้ยคือไม่แพงครับตัวหนึ่ง3-4 พันบาท
ตัวนี้ประมาณ3-4 พันบาทนะครับ
ครับผมครับถ้ามาที่ร้านก็ไม่ถึงนี้ไพโอเนียรุ่นใหญ่ก็
เดี๋ยวขอดู
รุ่น9,000ก็น่าจะต้องไปเช็คนิดหน่อยอะไรประมาณนี้ครับตัวนี้ถ้าราคาส่งก็อยู่4-5
อืม
พันบาทครับผมเพราะตอนนี้เราไม่ได้ขายแพง
อืม ครับ
แต่บางทีเราไปลงราคาถูกกว่าพ่อค้าคนอื่นไม่ได้เขาเราเกรงใจเขาครับ
<laughs> ใช่
<laughs> มันไปตัดราคาเขามันดูไม่ดีสำหรับผม
ใช่บางทีไปทำคลิปหลายร้านก็มีปัญหาเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
บางร้านก็บอกราคาถูกก็มีมันก็บางร้านก็เหมือนอยากจะให้มีราคามันเหมือนค่ากันเองอะผม
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับตอนนี้คือพ่อค้า
ทำคลิปผมก็ลำบากใจอยู่นะ
ตอนนี้ราคาคือพ่อค้าทำกันเอง แต่ผมอะคือเป็นคนกลางผมก็บางทีก็บอกราคาไม่ได้ต้องลงราคาสูงใช่ประมาณนั้นนะ
เออใช่ใช่ผมเข้าใจเนี่ยบางลูกค้าบางคนไม่เข้าใจว่าทำไมไม่บอกราคานะครับ
ครับ ใช่ใช่ครับประมาณนั้นครับผม
อืมมันมีหลายร้านผมี
ม
มีปัญหาอยู่หลายร้านเหมือนกัน
ประเด็น
<laughs> เพราะว่าผมก็ไปทำหลายร้าน
<laughs> เชิญเลยครับ ครับผม
ก็อย่างพวก JBL อย่างเงี้ยครับ
JBL อย่างนี้ก็สวยๆก็ คู่หนึ่งก็ประมาณ5-6 พันบาทครับผม
ครับผม
ครับประมาณนั้น
อืมอันนี้ก็จะเป็นงาน
นี่ราคาแบบ นี่เลยครับ
โอ้โหอันนี้มัก
งานวินเทจเทปตามสภาพตัวหนึ่งตัวละพันกว่าบาทประมาณนี้ครับผมครับครับ
ครับครับผม เป็นมาลานนะครับเป็นออนเกียวนะครับ
ครับ เราไม่ได้ซ่อมขายใช่ใช่
โอ้มันเยอะจริงๆนะ เนี่ย
<laughs>
<laughs> ผมพยายามเดินให้ช้าที่สุดนะ
ครับ ครับผมครับ
ของยามาฮ่านะครับท่านผู้ชม
ครับ ครับ
นี่
แมส ตรงนี้ส่วนมากเราจะตีแบบตามสภาพให้ก่อนเพราะว่าเราไม่ได้ซ่อมขายเหมือนที่อื่นครับ
อืมนะครับ
แต่รับรองว่าคือข้างในเดิมแน่นอนสามารถมาเปิดดูได้
อืม ไม่ได้มีการเสริมการซ่อมอะไรนะครับ
ไม่มีครับไม่มีแน่นอนครับ ไม่งั้นพ่อค้าเขาอยู่ไม่ได้เราไม่เอา
ของโซนี่นะครับ
ครับ
ไพโอเนียนะครับ
พวกดีวีดีเยอะ
ซันซุยนะครับ
ลำโพงแพงๆอะเยอะครับผมลำโพง
ลำโพงอันนี้เป็นของ
อันนี้ของบอสตัน
บัตตันนะ
คู่หนึ่งก็6,000 กว่าบาท
เดี๋ยวกล้องไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะ
ไม่แพงครับซื้อใหม่เกือบ20,000
โอ้โห
ครับ
<laughs> เดี๋ยวให้ดูไกลๆ
ครับ
ให้ดูไกลๆนิดนึงนะครับ นี่อย่างของยามาฮ่าอย่างนี้นะครับ
ยามาฮ่า ยามาฮ่าผู้ใหญ่
ครับผม
ครับนี่จะเป็นแนวเทปก็จะเป็นเทปเลย เริ่มจัดเรียงให้ดูง่ายขึ้น
เออดู
แต่มันยังซ้อนกันอยู่เพราะว่าของมันจำนวนเยอะมากนะ
อ๋อมันเยอะมันเยอะจนไม่รู้อยู่ตรงไหนบ้างนะครับ
ครับ บางทีลูกค้านึกว่ามันไม่เยอะแต่ว่ามันความจริงมันเยอะมาก
อืมครับผม เนี่ยเป็นโกดังนะครับท่านผู้ชม
ครับ
ผมเดินเข้ามานี่ผมนึกว่าเป็นโกดังญี่ปุ่นเลยนะ
<laughs>
แต่ว่างานเขาคืองานไม่ใช่งานเปิดตู้นะ
ครับผมไม่ยังไง
ต้องบอกว่าไม่ใช่งานเปิดตู้
นะครับคือไฟบ้านเราหมดครับ220ทั้งหมดครับ
ไฟ 220นะครับ
ห้าพวกนี้ครับผม คือเขาเลิกเล่นเขาแบบ ของโรงแรมของประมูลหนึ่ง
โอ้นี่นะครับโอ้โห
ครับ
แอมดูหนังฟังเพลงนะพวกนี้ใช่ไหม
ใช่แอมดูหนังฟังเพลงทั้งนั้นเลยครับเนี่ยนี่ดูหนังฟังเพลงทั้งนั้นเลยครับ
ครับผม
ครับ แต่ของเราคือเป็น220
เป็นไฟ
220ครับไฟบ้านเรา
200ไฟบ้านนะครับไฟบ้านเรานะ ของโบ๊ทนะครับตัวเล็ก
โบส โบสเป็นเซตของเขา
ไพโอเนียนะครับ
นี่ Harman Kardon
โอ้โห
Harman Kardon
บางแบรนด์ผมแทบจะไม่รู้จัก
<laughs> ส่วนมากผมจะซื้อเป็นของแบรนด์ของบ้านเป็นยี่ห้อทั้งนั้นครับผม
เออเพ ราะว่าเห็นมีที่ว่าเป็น
ครับ
hi-end
ใช่ครับ
hi-end เนี่ยเยอะเลย
มีครับเดี๋ยววันนี้มีพาชมแอมพอร์ตด้วย
<laughs> อยากให้ดูอยากดูตัว
<laughs> ครับนิดนิดหน่อยหน่อย
เออ
นี่ก็จะเป็นพวก Denon พวก Harman พวก Philips ก็คือจะเป็นของแบรนด์ทั้งหมดส่วนมาก
ใช่นี่
Modern Shot นะครับก็เสียงดีคู่นึงก็ราคา FC คุณพจน์ก็ 4,500 บาทพอครับผมครับครับ
เออนี่
<laughs> บอกได้ครับผม
นี่เห็นไหม
ครับ
แบรนด์ดีๆทั้งนั้นเลยนะ
ครับแบรนด์จะเป็นแบรนด์นี่ น่าจะเป็นแบรนด์
คือต้องบอกว่าของเราไม่ใช่ของเหมาจากโกดังหรือว่าของอันนี้นะ
ไม่ใช่ครับผม
นี่เห็นไหม
ไม่ได้ซื้อโกดังญี่ปุ่นไม่ได้ซื้อโกดังยุโรป
โอ้โหแบบ ขุมพลังมันอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม
นี่ครับลำโพงสวยๆบอสฟิเดล
นะ โอ้โห
ฟิชเชอร์โบราณนี่ครับหายากแล้ว แน่นเลย
ปกติแล้วเป็นคนชอบเครื่องเสียงเหรอครับหรือว่ายังไงดี
นิยม เป็นคนชอบเครื่องเสียงไหมผมเป็นคนชอบเครื่องเสียงนะครับแต่ผมไม่มีชุดฟังเพลงเลยนะ
<laughs>
<laughs> ขายแบบบางตัวชิ้นละหลายๆแสนก็คือแต่ไม่มีห้องฟังเพลงไม่มีอะไรเป็นส่วนตัวไม่ได้ชอบ้เป็นการส่วนตัวครับ
โอ อ๋อแต่ว่ารู้พวกเครื่องเสียง
ไม่ชอบ พอรู้ครับจบอิเล็กทรอนิกส์
อืม โอ้โห
แต่ว่าคือซ่อมอะไรไม่เป็นคือจบอิเล็กทรอนิกส์จบแค่ปวชครับผมแล้วก็
อ๋อ
สู้ชีวิตมา
โอ้โหเก่งเก่ง
ออกจากบ้านสู้ชีวิตมาเพราะว่า
โอ้สุดยอดสุดยอด
พ่อแม่
อืม
เราก็ต้องดูแลน้องแทนพ่อแม่อะไรประมาณนี้ครับ
อืมเก่งมากครับเก่งเก่ง
มาแต่ตัวนี่แหละครับผม
โอ้สุดยอดสุดยอดครับ
ครับ ครับ
นี่นะครับผม
มันจะมีเยอะเลย หอนเกียว
เดี๋ยววันนี้ค่อยๆเดินหน่อยนิดนึง
นี่เหมือนที่เขาขายตู้ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยครับผม
อืม
สวยๆเลยแต่เราคือไม่ได้มาจากตู้ญี่ปุ่นเราได้มาจากบ้านที่เขาไปฟังมา
อ๋อ อืมอันนี้ก็คืองานที่เราได้มาจาก
คน
บ้าน
เล่นคนสะสม
คนที่เขาสะสมอยู่แล้วนะครับ
ใช่ใช่ครับส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น แต่ตู้ญี่ปุ่นก็ให้ผมไปเหมาเยอะแต่ผมไม่เอาไงผมไม่ได้ซื้อแนวนั้นประมาณครับ
อ๋อ
มีคนส่งมาเยอะบางทีส่งมาเป็นคันรถผมก็ไม่ได้เอา
อ๋อก็คือแบบเหมือนจะให้เราเอาในโกดังญี่ปุ่นอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่ประมาณนั้นครับผม
เปิดตู้อะไรเงี้ยนะครับ
ใช่ใช่ครับนะครับจะเป็นพวกวิทยุโบราณก็เยอะของแต่งร้านเยอะครับ
โอ้โห นี่นะครับถ้า
วิทยุหลอดทั้งนั้นเลยครับ
อ๋ออันนี้คือแบบ
วิทยุหลอดโบราณ
เหมือนเราเอาไป
แต่งร้านได้
แต่งร้านตกแต่ง
ครับ ถ้าใครมีความรู้ก็สามารถไปซ่อมใช้งานได้ครับ
ฉาก เออเนี่ย เดี๋ยวให้ดูมีทั้งทีวี
ครับ ทีวียอดนิยมตัวนี้
โอ้ LG เลยนะ
ครับตัวนี้ก็ขายอยู่ประมาณไม่เกิน2,000พันกว่าบาทครับเพราะว่าตัวนี้พ่อค้าหากันเยอะ
โอ้เนี่ยของเก่าๆของสะสมนะครับ
ครับ
บางตัวก็เป็นพวกแอมหลอดอะไรพวกนี้นะ
ครับแอมลอดก็มีครับผม
แล้วก็พวกแผ่นเสียงโบราณ
เล่นแผ่นเสียงก็เยอะครับแต่ว่ามันยังไม่มีโอกาสได้จัดเรียง ที่ซุกอยู่ในห้องอีกเป็นห้องเลยเขาเล่นแผ่นเสียง
โอ้โห
<laughs> ซื้อแบบโอ้โหแบบ
โอ้ซื้อจริงเหรอเนี่ย
ครับซื้อจริง
ซื้อคือ ได้ซื้อก็ซื้อเต็มที่เลย
ครับก็คือมีคนส่งงานเราก็ต้องซื้อไว้
JVC นะครับ
ครับ มาร้าน
นี่ของมาร้านนะ
ไม่แพงครับใครหาไปซ่อมขายนี่คือไปต่อได้นอนนะครับ วันนี้พิเศษ2ตัวคิดไปแค่ 7,000 บาทพอครับ
7,000นะ2,000
ขายเท่าทุนเลยครับผม <laughs> กำไรตัวอื่นแล้ว 7,000 บาท
ของ
มาร้าน2ตัว
ของมาร้านนะครับ
ครับผม มีสกอตก็ประมาณ 3,000 บาทครับผม
ครับผม
ของอเมริกา ก็ไม่แพงครับถ้ามาที่ร้านจริงๆไม่แพง
ยามาฮ่านะครับ
ยามาฮ่าตัวใหญ่
โอ้โหอันนี้
อย่างนี้ ออกใหม่หลายหมื่น
เป็นของอะไรครับ
ยามาฮ่าครับผม
ของยามาฮ่านะครับโอ้โห
ยามาฮ่าตัวใหญ่เลยครับตัวนี้ ขายอยู่10,000 กว่าบาท แต่ถ้าเอาจริงๆก็ โปรโมชั่นก็คือ10,000 เดียวพอครับ
ครับตัวนี้
<laughs> ถ้าเจ้าของร้านอยู่สบายมาก
เออเจ้าของร้านอยู่คุยง่ายนะ
ครับผมครับ
เนี่ยบางทีเดินมามัน
JBL คือมันมีแต่ของแบรนด์ทั้งนั้นนะครับแต่มัน
อืม
บางทีมันยังไม่ได้จัดเรียงแบบ
อืมนี่เป็นของ
ครับ
JBL นะครับ
ครับ พวกนี้ก็ประมาณ 4-5,000 บาท
ครับผม
ครับ ตู้มันคือเราขายว่าตู้มันไม่สวย ครับแต่ถ้าจริงๆก็เกือบหมื่นตอนนี้
อืม ถ้างานใหม่ๆนี่ก็หลายตังค์เหมือนกันนะ
ครับผมหลายตังค์ครับซื้อใหม่หลายตังค์
โอ้โห
ครับ ค่อนข้างแกเยอะอยู่
เดี๋ยววิกเตอร์ก็มีนะครับนี่
ครับวิกเตอร์ก็จะ
มันแคบนิดนึงนะ
ครับผม
แล้วก็เป็นลำโพง tower ของอะไรเนี่ยของวิชั่นนะครับ
อันนี้ของวิวชั่นครับวิวชั่นก็จะสภาพสวย
อืม
อันนี้ไม่แพงสวยเสียงดีไม่แพงครับ อันนี้ก็คิดไปแค่ 7,000 บาท
มันจะเป็นเซต
แถมตัวนี้ให้ด้วยครับผมปกติขายอยู่
อ๋อมี
8,000
center ด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม center ด้วยให้ไปด้วย
โอ้โหนี่
<laughs> ครับผม
นี่ขนาดไม่ได้บอกราคาทุกตัวแล้วเนี่ย
ครับผมมันบอกทั้งหมดไม่ได้
มันบอกทั้งหมดไม่ได้นะ
แต่อย่างเงี้ยครับคือเนี่ยอย่างพวก DVD เงี้ยเราก็ขายแค่หลักร้อยครับ
อืม
DVD มีเยอะมากมีเป็นเกือบ100ตัวพวก DVD พวกอะไร อย่างเงี้ยครับก็นะครับ
คือถ้าสมมุติว่า
วินเทจเยอะ
เราลองเราก็ลองได้ใช่ไหมครับ
ลองได้ครับลองได้ลองอาการให้ได้เลยครับตามที่ลูกค้าต้องการเลยครับไม่ได้ว่าไม่ลองให้นะครับ
อืม <laughs> อ๋อ
แต่ว่าถ้าจะเอาราคาตามสภาพเราก็ขายตามสภาพให้ได้เลยครับ
อ๋อบางทีเราไม่ได้ซ่อมก็คือมันสภาพยังไงก็อย่างนั้นอ๋อ
ครับ ไม่ครับ ใช่ใช่ครับสภาพยังไงอย่างนั้นลูกค้าอยากจะเปิดดูข้างในอะไรเงี้ยเราได้หมดทุกอย่างเราไม่มี
<laughs> ไม่มีหมกเม็ด
ครับ ลูกค้าคือพระเจ้า
<laughs>
<laughs> ไม่มีครับ
จะไปใช่ไหมคะ
ไม่ไปค่ะมาให้กำลังใจ
อ๋อเหรอ
<laughs>
<laughs> มีคนมาให้กำลังใจ
ครับผม แฟน
<laughs> นะ
ครับ
จริง
มันจะมีตามซอกมันเยอะมากครับผม
เนี่ยเมื่อกี้ คราวนั้นผมเดินเข้าไปนะคนบอกว่าโอ้โหแบบแน่นมากนะท่านผู้ชมเดี๋
ครับแน่นมากจริงๆครับผม
ยวผมขอเข้ามาในซอกหน่อยนะ
ครับ ที่หุงข้าว
เนี่ยดู เนี่ยทั้งแถบนี้นะครับท่านผู้ชม
ใส่หุงข้าวด้วย
มันเป็นเครื่องเสียงที่แบบอยู่ในเนี้ย
มีไหม
แบรนด์ดีๆดังๆทั้งนั้นนะครับ
ครับส่วนมากจะเป็นแบรนด์
ใช่ แล้วก็เป็นของที่ ไม่ใช่การประมูลมาไม่ใช่การแบบเปิดตู้ โกดังญี่ปุ่นนะครับเป็นของคนที่เขาใช้เขาสะสมอยู่แล้วนะ
ครับของงานโรงแรมของหลวงของ
โอ้โหโอ้โห
<laughs>
แบบมัน
นี่เฉพาะคอมโป้ตรงนี้ก็ผมได้มาตั้งเกือบพันชุดนะครับเนี่ยซันซุยครับ
เป็นคอมโปมินิคอมโปครับ
ใช่ใช่มินิคอมโป้นะครับผมของซันซุยแท้เลยครับ อันนี้คือขายลดราคาเลยเพราะว่ากำไรเยอะแล้วชุดนี้ครับผมถ้าใครจะเอาไปขายต่อสามารถมาดูได้เลยครับคอมโป้ซันซุย
อืม
ครับ ถ้าเหมาทั้งหมดตกชุดหลักร้อยครับผมไม่ถึงพัน
โอ้โห
แต่ก่อนผมขายอยู่2-3
นี่
พัน
โอ้สุดถ้าเหมาหมดเนี่ย
ชุดหลักร้อย
หลักร้อยเลยนะ
ไม่ถึงพันครับผม
เนี่ยเต็มเลย
ครับ